ครับ สวัสดีครับ อีสานพันธุ์ปาล์มนะครับ วันนี้เรามาจัดโปรเดือนกันยากันนะครับ นะฮะ <coughs> ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นของสาวิชินาบาลูนะครับ ตัวนี้ราคาที่ขายหน้าร้านนะครับ ปกติก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ จัดโปรเดือนกันยานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท นะครับ ไม่ต้องจองนะครับ รับกล้าไปปลูกได้เลย ตอนนี้ก็มีสูงตั้งแต่ เจ็ดสิบเซนนะครับ ขึ้นไปถึงหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ ซีลาด เอริกนะครับ ซีลาดเอริกนี้ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ จากโปรหนึ่งร้อย หกสิบนะครับ อันนี้จะเป็นสาวิตนะครับ อันนี้จะเป็น เอ เอ Hybrida เอส วัน ใบของเขาจะไม่เหมือนกับสายพันธุ์อื่นนะครับ ตัวนี้ไม่ได้จำหน่ายนะครับ เอาไว้ไปลงที่สวนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ซีลาดเอริกนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ไม่ต้องจองนะครับ ปลูกได้เลย อายุ แปดเก้า เดือนแล้วนะครับ นะครับ ก็สูงแล้วนะครับ ก็ บางต้นก็สูงเท่าหน้าอกแล้วนะครับ ของซีลาดเอริกนะครับ ส่วนตัวนี้ซีลาด มิเลเนียมนะครับ ร้อย ร้อยสามสิบเก้านะครับ ร้อยสามสิบเก้าบาท นะครับ ครับ ไม่ต้องจองนะครับ ซีลาดไม่ต้องจองนะครับ ทั้งเอริกและมิเลเนียมไม่ต้องจองครับ นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นซีลาดเอริกนะต้นเล็กนะครับ มีเอกสารครบนะครับ มีใบเมล็ดพันธุ์ครบนะครับ เป็นปี เป็นเมล็ดพันธุ์ปีหก หกหก นะครับ หกหก นะครับ แต่ว่าเรา ย้ายลงถุงช้าหน่อยนะครับ นะ นะครับ ก็ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ นี่ครับ ซีลาดเอริกกับมิเลเนียมไม่ต้องจองนะครับ ยังเหลืออยู่ นะครับ สำหรับใครที่มองหาไว้ปลูก ปลายฝนนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกล้าปาล์มนะครับ ตัวนี้จะเป็น กล้าปาล์มสำหรับ ใครที่ทุนน้อยนะครับ ทุนน้อยนะครับ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับ ตัวนี้ นะครับ เจ็ดสิบบาท นะครับ ก็เอาไปปลูกได้เลยนะครับ ใบเขาขึ้นใบแท้แล้วครับ ต้นไม่ค่อยสูงแล้วก็โคนใหญ่ นะครับ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็พาดู นะครับ อันนี้จะเป็นซีลาดเอริกนะครับ อันนั้นก็จะเป็นสาวิคินาบลูนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำ หญ้านะครับ ยังไม่ได้เอาหญ้าออกจาก ถุงนะครับ นะครับ ดูครับต้นเขา สูงแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เอาหญ้าออกจากถุง นี่ก็ต้นสูงครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหากล้าปาล์มนะครับ ปลูกปลายฝนนี่ก็ ซีลาเอริกมิเลเนียมนะครับ สาวิตนะครับ ไม่ต้องจองนะครับ มารับไปปลูกได้เลยนะครับ ลูกค้าเก่าลดนะครับ ลดลงไปอีก ห้า บาทต่อต้นนะครับ นี่ให้ดู ต้นเขาสูง โอเคนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้ก่อนที่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับ อีสานพันธุ์ปาล์มนะครับ เมล็ดพันธุ์เรามีเอกสารนะครับ จากบริษัทนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ สวัสดีครับ